เอากี่อัน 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 ทำยังไง ทำท่ายังไงก่อน ชอบมากเลยใช่ไหม อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ อ่ะอีกทีอีกทีหวัดดีสวยๆ รักกันอีกทีหนึ่งก่อน รักแม่ก่อน รัก ทำดีๆ โอ้ยทรมาน ทรมานอ้วนเหลือเกิน ทรมานอ้วนจังเลย
ไม่เห่า เอาไหม บอกก่อน เอาป่ะ เอา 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 เอาไหม เอา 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 ไม่เห่า เอาไหม พูดก่อน พูดว่าเอา ไม่เอา เอาไหม หึ เอาไหม เอากี่อัน หกเหรอ เอากี่อัน ไม่เห่า ไม่เห่า เอากี่อัน เอากี่อัน ฮะ เอากี่อันนะ หกอันเหรอ หก ไม่ ไม่เอา ไม่เห่า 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 ไม่เอา เอาไหม โอ้โห ครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งหนึ่ง แบ่งครึ่ง เออ ว้าย
ยืดละยืด ยืด โอ้ยโอ้ย
ค่อยๆนะ ค่อยๆได้ป่ะ ค่อยๆได้ป่ะ ค่อยๆได้เปล่า หึอย่าแย่งจากมือ ค่อยๆนะ ค่อยๆ นี่เหรอค่อย